เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมของทีมเราสำหรับเกมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันนี้ หลังจากเราเพิ่งจะบุกไปคว้าชัยชนะเหนือพวกเขามาได้ถึงสนามเอเม็กซ์สเตเดียม 3-2 ในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งทำให้ทีมของเราตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับทางนักบุญเซาแธมป์ตัน ความพร้อมล่าสุดของทีมเราในการแข่งขันนัดต่อไปมีนักเตะจากทีมชุดใหญ่ 2 คนที่ต้องแยกซ้อมเดี่ยวจากเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของพวกเขาได้แก่ในรายของทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาเด็กปั้นของทีมเราเองและจอเรลคอนซาปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกล ซึ่งพวกเขาต่างก็ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยในรายของทางแบรดลีย์นั้นก็เพิ่งจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่ทำให้เจ้าตัวต้องพลาดการลงสนามไปถึง 3 เกมติดต่อกันก่อนจะได้มาลงเล่นเต็ม 90 นาทีในเกมกับทางไบรตันดังกล่าวข้างต้น ส่วนทางคอนซาเองนั้นก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเดียวกันแต่เขาอยู่ในสนามไม่ครบ 90 นาทีหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บและเขาเองก็มีส่วนร่วมกับการเสียประตูทั้ง2ลูกของทีมเราในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวอีกด้วย ทั้งนี้การที่เราได้เห็นพวกเขาทั้งสองคนต้องแยกซ้อมเดี่ยวจากเพื่อนร่วมทีมที่เหลือเช่นนั้นจึงอาจจะเป็นสัญญาณเรื่องเกี่ยวกับสภาพความฟิตของพวกเขาแต่ทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมายืนยันว่ามันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาทั้งคู่จะไม่มีรายชื่อสำหรับทีมของเราในการแข่งขันค่ำคืนวันนี้เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเท่านั้น เมื่อทางอิบราฮิมาโคนาเต้เวอร์กิลฟานไดและทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนต่างก็ได้รับการคาดหมายว่าจะกลับมาทวงคืนตำแหน่งตัวจริงของพวกเขากลับมาได้ซึ่งนั่นก็จะเป็นไปตามแผนการหมุนเวียนนักเตะที่ตัวของทางสล็อตได้วางเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของหนึ่งในอดีตนักเตะระดับตำนานของทีมเราอย่างทางสตีเฟนเจอราร์ดที่ในตอนนี้ได้ผันตัวไปรับงานเป็นผู้จัดการทีมให้กับทางอัลเอตติฟาในประเทศซาอุดิอาระเบียกันบ้าง เมื่อเขากำลังเผชิญหน้ากับมรสุมอย่างหนักหลังจากทำผลงานของทีมในฤดูกาลนี้ได้อย่างย่ำแย่เหลือเกินรั้งเพียงอันดับที่ 10 ของตารางเท่านั้นและสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายนแล้ว แถมล่าสุดก็ยังนำทีมตกรอบคิงส์คัพด้วยน้ำมือของทีมรองบอลจากลีกรองไปอีกด้วย นั่นจึงทำให้ในตอนนี้มันเริ่มเกิดกระแสต่อต้านจากตัวของแฟนบอลเองที่มีต่อเขาให้ลาออกจากตำแหน่งไปเป็นการรับผิดชอบต่อผลงานที่ย่ำแย่ต่อเนื่องดังกล่าวแถมมันยังมีบางส่วนที่มีการปล่อยข่าวโจมตีเขาไปอีกด้วยว่าไม่มีสมาธิกับการทำทีมอย่างเต็มที่ นำทีมฝึกซ้อมแบบเร่งรีบเพราะมัวห่วงแต่ต้องไปดูเกมการแข่งขันของลิเวอร์พูล นั่นจึงทำให้ตัวของเจอราร์ดเองต้องออกโรงมาตอบโต้ข้อกล่าวหาเหล่านั้นกลับไปแบบทันควัน ผมรู้ดีว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้มันมีที่มาหรือต้นตอมาจากที่ไหนกันนะเจอราร์ดกล่าว เพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปออกรายการในช่องพอดแคสต์เพื่อระดมทุนมาช่วยเหลือเด็กยากจนให้พวกเขายังคงใช้ชีวิตต่อไปได้ จากนั้นผมก็ถูกผู้ดำเนินรายการยิงคำถามใส่ผมเข้ามาเลยว่าผมยังคงติดตามดูทางลิเวอร์พูลหรือไม่อย่างไรกันและผมก็ได้ตอบกลับไปว่าแน่นอนที่สุดผมยังคงตามดูพวกเขาอยู่ คุณต้องไม่ลืมนะว่าลิเวอร์พูลคือส่วนสำคัญในชีวิตของผมแล้วก็เป็นช่วงเวลาส่วนใหญ่เสียด้วยพวกเขาหล่อหลอมให้ผมได้กลายมาเป็นนักเตะอย่างที่ผมเป็นและฝึกสอนจนผมได้กลายมาเป็นโค้ชอย่างทุกวันนี้ได้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะขอยืนยันให้มันมีความชัดเจนในตรงนี้เลยก็คือในเวลานี้ผมให้ความสำคัญอันดับแรกกับการทำหน้าที่ของตัวเองให้กับทางอัลเอตติฟาเพราะมีสัญญาอยู่ที่นี่แล้วมันก็ถือเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติมาก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของ3นักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเราอย่างทางเวอร์กิลฟานไดเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมและโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรา หลังจากพวกเขาทั้งหมดต่างก็เหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นซึ่งนั่นก็มีความสุ่มเสี่ยงที่เราอาจจะต้องเสียพวกเขาไปแบบไม่ได้อะไรเลยหากถึงช่วงเวลาดังกล่าวแล้วยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไป แม้ว่าในเวลานี้มันจะยังคงอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาพูดคุยกันระหว่างตัวนักเตะของทีมเราอยู่ก็ตามที อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็ออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลใจกับเรื่องเหล่านั้นและในทางตรงกันข้ามเขากลับมองเห็นสัญญาณที่ดีด้วยซ้ำไปซึ่งสะท้อนออกมาจากผลงานของพวกเขาทั้ง3คน สำหรับผมแล้วสถานการณ์เรื่องสัญญาของนักเตะมันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนะแต่ผลงานของพวกเขาในตอนนี้มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นสล็อตกล่าว แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ชัวร์หากมีคำถามหรือมีการตั้งแง่ว่าถ้าเกิดขึ้นแบบนั้นหรือถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเรื่องสัญญากับฟอร์มการเล่นมันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงถึงกัน ในตอนนี้ทั้ง3คนอยู่กับสโมสรที่ดีแล้วก็กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆด้วยการเจรจาพูดคุยสัญญาฉบับใหม่ของพวกเขาก็กำลังดำเนินไปเหมือนอย่างที่ทางเวอร์กิลฟานไดเป็นคนออกมาบอกเรื่องเหล่านั้นด้วยตัวของเขาเอง แต่คนที่ทำการพูดคุยกับพวกเขาในเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่ตัวผมหรอกนะพวกคุณเองก็คงรู้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผมและผมก็มีการพูดคุยกับพวกเขาในประเด็นอื่นๆเราจะมารอและดูกันแต่ก็อย่างที่ตัวเขาได้บอกไปแล้วว่าเขาเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของพวกเขานั้นจะเป็นเช่นไรตราบใดที่มันยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กัน เมื่อพูดถึงบรรดานักเตะสตาร์ดังภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูมุมมองของทางอาร์เนอร์สล็อตต่ออีกหนึ่งแข้งดังของทีมเราอย่างทางแอนดรูโรเบิร์ตสันกันบ้าง หลังจากเขาถูกกดดันอย่างหนักในเรื่องการแย่งชิงตำแหน่งกับทางคอสตาสซิมิคาร์แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซที่ซึ่งตัวของทางนายใหญ่ดัชแมนเองก็มีการออกมาชี้เป้าถึงปัญหาที่ทางโรเบิร์ตสันต้องเผชิญหน้าอยู่จนส่งผลถึงความคงเส้นคงวาของเขาซึ่งมีต้นเหตุมาจากการที่เขาไม่ได้เล่นในช่วงปรีซีซั่นหลังจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บมาจากทีมชาติ ผมคิดว่าสถานการณ์ของเขาในตอนนี้คือสิ่งที่เราคาดหมายกันได้อยู่แล้วสำหรับนักเตะที่พลาดการลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นนะสล็อตกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีผู้จัดการทีมคนใหม่ย้ายเข้ามามันก็เลยทำให้เขาพลาดหลายสิ่งหลายอย่างไป จากนั้นเมื่อคุณเริ่มได้ลงเล่นมันก็จะทำให้คุณคิดมากจนเกินไปเพราะถึงแม้รูปแบบการเล่นจะมีความใกล้เคียงกันแต่บางครั้งเราก็ต้องการให้ฟูลแบ็กมีการเล่นที่แตกต่างออกไป นั่นจึงทำให้เขาต้องมานั่งคิดว่าผมจะไปอยู่ในตำแหน่งนั้นดีหรือจะขยับไปอยู่ตรงโน้นดีนี่แหละคือสิ่งที่ผมเห็นมาแล้วจากนักเตะหลายๆคนในอดีตที่ผ่านมา แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาสามารถหยุดคิดเรื่องเหล่านั้นแล้วก็แค่เล่นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังจากตัวเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมาดีเอง แต่ข้อเท็จจริงสำหรับร็อบโบก็คือเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาเสมอสำหรับสโมสรแห่งนี้เขาวิ่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดแล้วคำว่าตลอดของผมมันก็คือตลอดทั้งเกมจริงๆนะ ดังนั้นเขาก็แค่ต้องการเวลาเพราะเขาไม่ได้ผ่านการลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นมาอย่างไรก็ตามจากสิ่งที่ผมได้เห็นมาผมเชื่อว่าเขากำลังเดินไปถึงจุดนั้นได้มากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับซึ่งนั่นก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องการประกาศแต่งตั้งรูเบน อาโมริมนายใหญ่ไฟแรงของทางโปรตุเกสขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง หลังสโมสรของพวกเขามีการออกแถลงการยืนยันเรื่องนี้อย่างเป็นทางการออกมาแล้ว โดยที่ตัวของกุนซือวัย 39 ปีจะมาเริ่มต้นทำงานของพวกเขาตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป หลังจากเสร็จภารกิจทั้งหมดกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนแล้ว ทั้งนี้เขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีข่าวอย่างหนักพัวพันกับทีมของเราย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตอนที่ทีมของเรากำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อเข้ามาสานงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลที่ประกาศวางมือจากการกุมบังเหียนที่แอนฟิลด์ แต่ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางโอโจโก้สื่อชื่อดังจากแดนฝอยทองที่มีการกล่าวอ้างเลยว่าสาเหตุที่อโมริมไม่เลือกย้ายมาลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้นแต่หันมาเลือกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้เป็นเพราะเรื่องของตัวเงินเป็นหลัก ทั้งนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาของเขาที่ 10 ล้านยูโรโดยไม่มีการต่อรองใดๆพร้อมกับค่าเหนื่อยมหาศาลซึ่งแตกต่างกับทางลิเวอร์พูลที่พยายามต่อรองทางเรื่องของค่าฉีกสัญญาค่าเหนื่อยของเขารวมไปถึงเงินการลงทุนที่จะใช้สำหรับการเสริมทัพด้วย นั่นจึงทำให้อโมริมตอบปฏิเสธการย้ายทีมในตอนนั้นและเลือกมาอยู่กับทางยูไนเต็ดในเวลานี้แทน ทว่าข้อมูลดังกล่าวจากทางฝั่งโปรตุเกสนั้นจะค่อนข้างตรงกันข้ามกับสิ่งที่สื่อวงในของทีมเรายืนยันออกมาโดยตลอดว่ามันไม่ใช่อโมริมปฏิเสธทีมของเราแต่เป็นทางลิเวอร์พูลต่างหากที่ไม่เลือกเขาแล้วหันไปคว้าตัวอาร์เนอร์สล็อตแทน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ